MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Giants Uprising นะครับ ก็ใครเคยมีความฝันว่าอยากเป็นเหล่าไททันถล่มเมืองบ้างหรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะ ก็คือเราจะเป็นยักษ์นะครับ แต่ว่าธีมเกมนะครับจะเป็นแนวอังกฤษนะ คล้ายๆแบบแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เลยนะครับ ผมว่ามันก็น่าจะมันดีนะเกมนี้คือแบบเสพความมันอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเลยดีกว่านะ คุณคงสงสัยใช่ไหมว่าผมเป็นใคร และนี่คือสิ่งที่ผมทำอยู่คือการขี่เจ้ายักษ์นี่ เรื่องมันยาวนะเดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะ เพื่อนใหม่ของผมแล้วก็ผมเนี่ย พบกันในเมื่อไม่กี่วันก่อน ในฐานะนักโทษในสนามกาเดียเตอร์ของจักรวรรดิน่ะ ตอนนี้เราก็หนีรอดมาได้ ช่างโชคร้ายจริงๆนะ เจ้าผู้ว่าราชการท้องถิ่นเอ็ดการ์ดแห่งแลกแลนด์น่ะ มันเป็นไอ้สารเลวจริงๆ เอาแต่ใจ แถมมันยังฆ่าผู้คนนะเป็นว่าเล่นเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปทางภาคเหนือเพื่อไปเยี่ยมมันยังไงล่ะ ไม่นะล็อกบาร์ฉันกำลังพูดถึงเกี่ยวกับตัวเอง เพื่อที่จะฆ่าเวลาเท่านั้นแหละ แหมก็สำเนียงอังกฤษจ๋าเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็นแบบธีมอังกฤษนะครับ ก็อันนี้คือการสอนเล่นการเคลื่อนไหวนะครับ ใช้เมาส์ในการมองแล้วก็การเดินคือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับ ตามเกมทั่วไปนะ กดชิปครับเพื่อวิ่งได้ นี่ แล้วก็ชนเลยครับ ชนบ้าน เออ เอาอ่ะ เน้นแบบสะใจครับเกมนี้ อ๋อ สามารถหยิบแบบเป็นพวกไม้ได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถเล็งแล้วก็ปาได้นะครับ อืม มาดี เอาว่ะ เฮ้ย ภาพมันก็สวยเหมือนกันนะ ถือว่าเป็นเกมภาพสวยเลยนะครับเกมนี้ อืม ทำลายไปดี Attack on Titan เราได้เป็นไททันครับ เอาว่ะ อุ้ย ตรงนี้เหมือนเป็นแบบหมู่บ้านเลยนะครับ ผมไม่ใช่หมู่บ้านแล้ว มีแบบปราสาทด้วย เออ น่าจะใหญ่น่าดู โอเค ลุยดีกว่าไป โอ้เจอทหารครับ เหยียบมันดิ เออ เหยียบไปเลย เรียบร้อยครับ ทำลายบ้านให้หมด อืม เอาแบบเอาความสะใจอย่างเดียวเกมเนี้ย เออ มาดิ โหแต่ว่า object ต่างๆก็โอเคนะ ภาพสวยครับเกมนี้ ใช้ได้เลย อืม โอเคมาครับ มาครับ หยิบซะหน่อย แล้วก็ปาไปตรงนั้นน่ะ อะไรวะน่ะ อืม ระเบิดไปดิ <laughs> มีระเบิดด้วย มาครับ มาครับ เออแต่ไม่รู้ว่าแบบเราจะโดนทีเดียวตายเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าโดนระเบิดหรือว่าโดนยิงธนูอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็คงไม่น่าใช่นะครับเราเป็นยักษ์อะ <laughs> ไม่น่าจะตายง่ายขนาดนั้น ก็เขาทำลายบ้านทั้งหมดยี่สิบหลังนะครับเฮ้ยเหมือนเป็นขวานด้วยนะนี้ เป็นอาวุธว่ะเออมานี่หวดให้หมดอืม มาครับมาครับ Attack on Titan เอาอาวุธพัง อืม อีกสามหลังตรงนี้ หวดไปให้หมด อีกหลังหนึ่ง โอเคเรียบร้อยครับ ราบเป็นหน้ากอง ไปครับไปต่อ แล้วแบบเอ๊ แกะพวกนี้มันกินได้ไหม กดตัว คิว อ๋อเป็นการกระทืบเท้าครับ โอเคแกะตายเลย เออไม่มั่นใจว่ากินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองแบบ ลอง โยนของไปก่อนดิ หยิบได้ไหม เออมันเหมือนมันหยิบไม่ได้นะครับ หยิบไม่ได้นะ ของที่หยิบได้จะเป็นแบบสีแดงๆอย่างนี้นะครับ ที่หยิบได้ โอเคมา ไปเดินไปต่อเอาติดติดติดเดี๋ยว <laughs> แค่นี้ก็ติดแล้วเนี่ย โอเคไปครับโหสะพาน อย่างเล็กเลย
Ah, better not. This bridge might not take the weight. That tree, though, is more suitable
ไม่มั่นใจว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ อ๋อค่อยมาทางนี้แทนนะเพราะว่าเราน่าจะไปไม่ได้นะครับสะพานมันเล็กเกินไป ขี่วิ่งมาทางนี้ อ๋อนี่ไงคือสะพานของเรานะครับ <laughs> ตัดต้นไม้นี่เองเฮ้ยนี่หินก้อนเบิ่มเลยหินก้อนเนี้ย อย่างใหญ่เลยนะครับ มาถล่มซะ อืม ทุ้งกระแทกเข้าไปเออ
To the other side.
ไปครับ เนี่ยสะพานยักษ์เดิน ลุย
Yes,
โหสร้างได้ไงวะเนี่ยโคตรใหญ่
Ruins. Did you figure that out on your own?
โหใหญ่มากเลยนะเนี่ย
For those towers. Take the sails of that
เฮ้ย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 โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หาอาวุธก่อน มีหอกไหมเพื่อน ขอหอกหน่อย หรือว่าเราแบบ หยิบไม้ได้ป่าวะ
Good advice.
เอาหยิบได้ครับมาดิมา ปาโดนไหมโหไกลเกิน เดี๋ยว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  อืม เรียบร้อย เฮ้ยอย่างสะใจอ่ะเอานี่ ทำลายให้หมดเออ อืม เขาบอกว่าให้ทำลายพวก tower ทั้งหมดอะนะ เออเอาของมา โอเคยกหินมา หินทุ่ม ไปครับเออ นี่นี่เอาหอกมาหอกมา เล็กประมาณสามป้อมครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหยิบได้ไหม เอายังได้ครับสวย ป่าไป โหไกลเกิน <laughs> ไกลเกินไป เอาใหม่เอาใหม่ น่าจะแบบเล็งตรงๆได้เลยนะ เออสวย เอาหินมาครับเพลงก็อย่างมัน มา หินจะมีแบบระยะดูอยู่ได้นะ ปาไปครับ เรียบร้อย เหล็กป้อมหนึ่งเอาหินมา โหลูกกระสุนมันก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ อืมเรียบร้อย เอ่อต่อไป โหคิวทหาร หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเลยเหรอ อุ้ย ค่าอย่างเยอะเลยครับ ลองแบบหยิบหินมาแล้วกัน ฐานเยอะขนาดนี้ มาครับ โอ้โหมันมารอเพียบเลยว่ะ โอ้โห โอ้ยกองทัพโอ้โหเยอะมาก หินไปดิ เออถล่มมัน กระทืบเท้าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โดนแบบพวกธนูครับอืม นี่วิ่งลุยวิ่งลุย เย็บเออกระทืบไปดิ เหมือนมดเลยว่ะ <laughs> อุ้ยเต็มหัวเดี๋ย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 ว เอาหินมาก่อนนี่เอาหินมาก่อนนี่ ต้องทำลาย tower มันก่อนนะครับ มานี่นี่ อืมอุ้ยลูกเบอเริ่มเดี๋ยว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  อ๋อคือเราต้องฆ่าครับถ้าฆ่ามันจะแบบเพิ่มเลือดได้นะ ก็วิ่ง <laughs> วิ่งเหยียบมดไปเลยแล้วกัน โอ้โคตรมัน กระทืบ เออ มาดิมาดิเอามันอย่างเดียวเกมนี้เออ อีกสองร้อยตัวครับอืม เรียบร้อยฐานแตกทับ อืม มาดิมาดิ ไปไหนเจ้าเหล่ามดเออเหยียบให้หมด เออ โคตรมันโฟแบ็กแล้วว่ะ เขาบอกว่าให้ไปที่ประตูนะครับ อุ้ย อ๋อเดินแบบเดินเตะศพว่ะ โอ้ศพโคตรเยอะ <laughs> เราหยิบหินไปด้วยแล้วกันนะ อันนี้มันแบบเป็นอาวุธได้ไหม เอาได้ครับโอ้โหมาดิ ปั่นเลยอย่างนี้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะไออาวุธนินจาเออ <laughs> มาว่ะ ไปที่ประตูครับแล้วก็อันนั้นคืออะไร อ๋อคือหมู่บ้านนะ
They're waiting for us. Rodvar, bring those three towers down.
โจมตีเออมาปั่นปั่นปั่นไปดิปั่นไปดิ อืม โห tower มาอีกแล้วครับ tower ใช่ไหมเอาหินมาดิ มา ปาเข้าไป อืมเรียบร้อย เฮ้ยขวานขวานขวาน ขวานก็ปาไปก่อนแล้วกันอุ้ยโดนโดนโดน ปาไป เอออุ้ยสะใจว่ะขวานปาก็โอเคนะ เหลือป้อมหนึ่งครับ อีกป้อมหนึ่งมีหินไหม อันนี้ก็ได้ หอกพุ่งไป มาครับ โบ๊ะเขาให้เรียบร้อย เอ่อต่อไปก็ไปที่ จุดตรงนู้นนะ วิ่งลุยไปครับ อืมเอาขวานมาอันนึง เออ มา เพลงโคตรมัน เกะกะเกะกะเคลียร์ทางหน่อยเออออกไป อืม ทางเริ่มแคบเลยฮะ
These two houses and the surrounding
อันนี้ก็ทำลายหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะ
families of Northern Oak, both bought into Edgar's favour and are now making a fortune by trading slaves.
อื ม อันนี้ เฮ้ยมีหอคอยอีกแล้วเหรอ
Rude, not
ป้อมเยอะจัง
busy.
ป่าไปครับ อืม ฐานพวกนี้ไม่ขนามือหรอกเหยียบก็ตายแล้วเอาขวานมาสวย ธนูมาเพียบเลยครับเอ้าป้อมแตกยิงกันเอง ปาไปครับเออ <laughs> ฐานยิงกันเองนี่หว่าเหยียบไปอืม เอาหอกมาอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอาหอกมาหอกมา เออ เหมือนว่าสร้างมาอาจจะเป็นแบบเกมพวกคอนโซลหรือเปล่านะเกมนี้นะ เออแต่มันก็เล่นบนคอมก็ได้นะ หนุกดีหนุกดี ชอบเลยครับเกมนี้ อืมอืมอืมทำลายให้หมด เอาเหลืออีกหลังหนึ่ง กวาดให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> เออ มา อืมถล่มไปดี ขวานมาเพื่อน เออ ต่อไปเป็นบ้านของพ่อค้านะครับ ก็คือข้างบนหรือเปล่า น่าจะเนี่ยนะ ป่าไปครับเออบ้านพ่อค้าใช่ไหม มามามา อันนี้ครับอีกหลังหนึ่ง
I think we're done here, big guy.
อืมเรียบร้อย
Let's move on.
โหอย่างมัน มาครับกำแพง ชั้นนอกชั้นในโอ้โหทหารเพียบเหยียบก่อนแล้วกัน
They took us seriously, Rodvar. Your best.
เออมาดิอืม ขวานมาเพื่อน สวย กระทืบ อืม
Don't want to seem ungrateful,
ทืบซะหน่อย
but if
เออ
it's time to move on.
นี่ทำลายให้ หมดกระทืบ อืม โอเค ทุบไปครับ ยังจะมาเหรอ ฮะ อืม ก็ให้ไปที่จุดตรงนู้นนะ จุดสีเหลือง โอ้โห มีป้อมอีกแล้วว่ะ ปาไป เออ ผมชอบเอฟเฟกต์ตอนปาว่ะ มันแบบ ไม่รู้สะใจดีนะ <laughs> ปาไป เออ มาครับ มาครับ ไป ลุยต่อ นี่ทำลายซะหน่อย อืม อืม จิ้ม จิ้ม โอเค จะพวกมนุษย์ชอบตัดไม้ทำลายป่า มา โห ทางนี้โคตรแคบ มันยิงมาอีกแล้ว ปาเข้าไป เออ ลุย ชาร์จเลย กระแทกประตู อืม เอาไม่ได้เว้ย อ๋อ ต้องทำลาย tower ก่อน โอเค ทำลายป้อมก่อนครับ อุ้ย อุ้ย เจ็บ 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 เอาขวานมานี่ อืม เอาคืนไป สวย ประตูเปิดเองด้วยนะ อย่างเจ๋ง
Is, uh, that a relative of yours?
เฮ้ยอะไรอ่ะ บอสเหรอ อุ้ย มียักษ์ตัวอื่นด้วยครับ
No, I don't think he's heard that
เฮ้ยมียักษ์ฝั่งศัตรูด้วยนะ
friendship is magic.
เดี๋ยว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 
Fight splatter.
หินทุ่มเลยแล้วกัน เออ อุ้ย มันโหดจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ต่อย ต่อย ต่อยไปดิ ต่อยไปดิ ต่อยรัวๆ อื้อ มีบล็อกฮะ มีบล็อก มีบล็อก เหยียบ โอ้โห ไม่ทัน โอ้ย เจ็บ เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดก่อน ทหารมานี่ เออ เพิ่มเลือดก่อน เดี๋ยวนะ บล็อกคือ alternate อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ใจเย็น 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 เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ไปไหน ไปไหน เอาขึ้นไป เออ ไม่โดน โอ้โห ปลามา เดี๋ยว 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 อุ้ย โดนเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ โห เลือดมันเยอะเกินไปป่ะวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย มีขวาน เอาขวานมาดิ ขวานมา ขวานมา โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น บล็อกก่อน เออ อืม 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 เออ ขวานตีแรงอยู่ สวย บล็อกครับ บล็อกแล้วก็หนีก่อน รีเลือด รีเลือด โอ้ย ใจเย็น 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 ใจเย็นเย็นนะ ใจเย็นนะ เลือดผมจะหมด มันหยิบหินว่ะ จุก เออ เอาหอกมา มานี่นี่ มานี่นี่ อือ อือ นี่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  อุ้ย โดน โดน บล็อก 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 เออ เอาคืนไป อืม อืม บล็อก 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 เลือดผมจะหมดว่ะ ทำไงอ่ะ เออเออเออ เอาว่าต่างคนต่างบล็อก อืมอืม อืม ผมมี skill ด้วยเหรอเดี๋ยว อุ้ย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 โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยผมมันโหดจังวะ เอา จบเลย เฮ้ยหรือเขาบังคับแพ้เหรอหรือยังไงอ่ะ เออบอสมันอย่างโหดเลยอ่ะคือแบบเลือดเรามีนิดเดียวเองอ่ะ แล้วโดนแป๊บเดียวตาย <laughs> เฮ้ยก็มันอยู่นะ โอเคก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับนะเหมือนมาป้ายยากันครับถ้าใครแบบอยากเอ่อระบายอารมณ์มันๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็โอเคนะเกมเนี้ย เฮ้ยภาพสวยด้วยเออ อ่ะโอเคครับก็ถ้าชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย